M. A. X.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ VR Science ดิฉันหวานหวานรับหน้าที่เป็นพิธีกรหญิงค่ะ
VR Science กับผมพลพลรับหน้าที่พิธีกรชายครับ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็มีสาระดีๆค่ะ มีอะไรคะคุณพล
โอ้โหนี่คุณได้กินอะไรไหมครับวันนี้
กินอะไรคะเอ๊ะไม่ค่ะ ไม่อยากดมค่ะ
โอ้ยผมอาบน้ำมาครับ
จริงเหรอคะ
เอาวันนี้จะกลับนี่เลยครับ
อะไรคะ จมูกค่ะ
จมูก
จมูกอะไรคะคุณพล
เขาเรียกว่า e-nose ครับ e-nose
E-nose E-nose อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า E-nose คืออะไร งั้นเราไปพบกับช่วงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วงสาระมีอยู่จริง
สาระมีอยู่จริง ครับเนื่องจากการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในเชิงทดลองเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องให้เด็กเกิดความเข้าใจที่แท้จริงใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยเรามีการจัดการเรียนรู้ในเชิงแบบนี้โดยเน้นให้เด็กได้เกิดการจำมากเลยนะครับนั่นคือการเรียนรู้ที่เรียกว่าเชิงโครงสร้างนะครับคือครูเนี่ยจะเน้นตัวทฤษฎี เน้นการตั้งคำถามเน้นให้เด็กได้คิดคำนวณและก็แปลผลออกมาเองโดยอาจารย์จะมี pattern หรือรูปแบบให้กับเด็กแล้วนะครับ ซึ่งการเรียนแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้เด็กเกิดความเข้าใจที่แท้จริงเลยนะครับและเวลาที่คุณครูให้เด็กได้ตั้งคำถามหรือว่านำความรู้ไปประยุกต์ใช้จริงเด็กจะไม่สามารถต่อยอดความคิดได้เลยครับ ดังนั้น ทีมวิจัยของเราจึงได้คิดค้นการเรียนรู้แบบใหม่ที่เรียกว่าการเรียนรู้แบบสืบเสาะแสวงหาความรู้ที่แท้จริงทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งในการเรียนการสอนแบบนี้นะครับตัวเด็กจะได้โอกาสในการเรียนรู้มากขึ้นโดยครูจะเป็นผู้แนะนำหรือว่าเป็นผู้คอยไกด์ให้เฉยๆนะครับนักเรียนจะได้ทำการทดลองเองจะได้ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยซึ่งในการวิจัยชิ้นนี้เราก็ได้ใช้เครื่องมือตัวหนึ่งที่ทันสมัยมากเลยนะครับนั่นคือ e-nose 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 หรือที่เรียกว่าจมูกอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองครับ จะช่วยให้เด็กเนี่ยได้ทำการทดลองอย่างสนุกสนานแล้วก็มีความสุขการทดลองส่งผลให้เกิดทักษะการสืบเสาะและก็ พัฒนากระบวนการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ในอนาคตต่อไปได้อย่างดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ข้อแรกก็คือ เพื่อต้องการเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเดิมนะคะ หรือว่า Robotic Style นะคะ มาเป็นแบบการจัดการเรียนการสอนแบบวิเคราะห์และก็บูรณาการค่ะ ค่ะ และข้อ 2 นะคะ ก็เพื่อต้องการให้เด็กนะคะ มีกระบวนการทักษะการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เพื่อให้เด็กนะคะได้มีโอกาสในการควบคุม ออกแบบวิเคราะห์ แล้วก็แปลผลค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เพื่อบูรณาการการนำเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เข้ามาช่วยใช้ในการเรียนการสอนแลบค่ะ เพื่อที่จะให้เกิดความทันสมัยมากขึ้น ข้อที่ 5 นะคะ เพื่อกระตุ้นให้เด็กเกิดความสนใจ อยากที่จะเรียนแลบมากขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อให้ครูผู้สอนได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของการนำเอาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เข้ามาใช้ในการเรียนแลบมากขึ้นค่ะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไหนอยู่ในห้อง
ครับสำหรับกลุ่มตัวอย่างของงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเรียนอยู่ในสายวิทย์คณิต อายุระหว่าง 17-18 ปี แบ่งเป็นชาย 11 คนและหญิง 5 คน เราทำการเลือกกลุ่มตัวอย่างมาโดยวิธีเจาะจงครับ และนักเรียนมีความพึงพอใจในการทำงานในงานวิจัยครั้งนี้ด้วย นักเรียนทุกคนนี่ไม่มีประสบการณ์ในการทดลองโดยใช้คอมพิวเตอร์มาก่อนเลย แต่ทุกคนล้วนมีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์อยู่พอควร ก่อนทำการทดลองเราจะแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 8 คนครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้ไปพบกับที่มาวัตถุประสงค์กลุ่มตัวอย่างกันแล้ว ต่อไปเราจะไปพบกับในช่วงที่มีสาระของ e-nose กันบ้างค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับช่วงนี้เราต้องไปดู
อ๋อ ดิฉันลืมไปค่ะ งั้นเราไปฟังความคิดเห็นของ100คนในช่วง 100
One Reason
ขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
แอร์เย็นอ่ะ
แอร์เย็นอ่ะขอสามคำค่ะ
นอนสบายอ่ะ
นอนสบายอ่ะ ขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
ดมปลาล่า
ดมปลาล่าขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
เป๊ะจริง
เป๊ะจริงๆ ขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
มันเลิศมาก
มันเลิศมาก ขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ โน้ตดมปะโน้ตดมปะขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
คืออะไร คืออะไร คืออะไร
ขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ โอเคปะโอเคปะขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
ขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
ปาทิโท
ขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
งึดปักคักงึดปักคัก
นะขอสามคำให้กับ e-nose ค่ะ
แม่นไหมวะ มันเก่งมาก มีด้วยเหรอ อะไรอ่ะ